สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับ งานจีนนะฮะ เป็นค่าย Motor Nuclear นะครับ อันนี้เป็นโมเดลประกอบ MNP ขีด XH ศูนย์ สาม นะครับ ตัวนี้ก็คือเอ้าปิงนะฮะ ตัวเอ้าปิงก็คือคอนเซปต์ของตัวของพวกนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบเทพนิยายจีนอะไรเงี้ย ตัวเอ้าปิงก็เป็น เอ่ออะไรนะ องค์ชายมังกร เออ องค์ชายมังกรนะครับ อ่ะ ทีนี้กล่องนี้จะมาแบบประมาณนี้เลย กล่องใหญ่มากนะครับ คือแบบเทียบกับแขนผมก็ได้ <laughs> อ่ะ เนี่ย ความยาวนะฮะ ความหนานะครับ นี่ มาเป็นกล่องน้ำตาลอย่างนี้เลยนะครับ ค่าย Motor Nuclear นะครับ นี่ Motor Nuclear สัญลักษณ์ของเขา กล่องนี้ก็เอ่อประมาณพันปลายๆจนถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ อะไรประมาณเนี้ย ก็แล้วแต่ร้านเหมือนเดิมนะที่จะได้ไป ก็คือตัวเนี้ยมันมันออกมาสักพักนึงแล้วได้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆแล้วมั้ง จนมันจะออกอีกตัวหนึ่งแล้วก็คือ M ตัวศูนย์สองนะฮะ อันนี้คือตัวศูนย์สาม ตัวศูนย์สองมันจะเป็นตัวนกสีขาวนะครับ ก็คือเป็นหุ่นที่แปลงร่างได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้มาแกะกล่องกัน อ่ะ มา อืม ไม่รู้ด้านหน้าด้านหลังแหละนะฮะ นี่กรีดออกมา กล่องหนามาก อันนี้คือแกะจากด้านล่างซะงั้น อ่ะ เดี๋ยวขอ ดึงมันออกมาก่อนนะ ดึงมันออกมาก่อน นี่ก็คือเต็มเต็มอย่างนี้เลยนะ โอ้บอกไว้เลยว่ากล่องนี้ไม่สามารถ ไม่สามารถถือได้ด้วยมือเดียวได้จริงๆนะ กล่องนี้ยังใหญ่เลยนะฮะ นี่ MNP ขีด XH ศูนย์ สาม อ้าวปิงนะฮะ ไป เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันแบบใกล้ๆกันเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ได้มาจากทางร้าน พี ที ยี่สิบเจ็ด Toy and Hobby นะฮะ ก็เปิดกล่องกันเลยดีกว่า มา ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวเนี้ยมันจะเป็นมีไดแคสมาให้นะครับ แล้วก็เป็นแบบประกอบ ซึ่งงานก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นตัวสำเร็จไปแล้วนะครับ งานจีนที่ เป็นตัวที่ดีก็มีสองค่ายนะครับก็คือโมโชนะฮะแล้วก็ Motor Nuclear นั่นแหละนะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นว่ากล่องอ่ะยังใหญ่เลยนะครับ กล่องมันใหญ่มากแล้วก็ราคาที่แบบแสนถูกนะฮะบอกว่าแสนถูกเลย กล่องใหญ่ขนาดนี้มันเต็มที่บางร้านก็คือ สองพันสามร้อย เต็มที่เลยนะ สองพันสามร้อย อ่ะเนี่ยตั้งแต่ชิ้นโครงนะครับแล้วก็ใส่เกราะนะฮะ แล้วก็ตัว part อาวุธต่างๆรวมถึงตัวมังกรที่คิดว่า เสียเวลาประกอบนานตรงมังกรนี่แหละนะครับตัวหุ่นไม่เท่าไหร่นะ พลาสติกบางส่วนเนี่ยเขาจะ ทำสีมาให้เราด้วยนะครับอ่ะเปิดขึ้นมา เดี๋ยวก็ต้องมาดูของในกล่องกันเดี๋ยวต้องมานับแผงด้วยนะครับตามธรรมเนียมปฏิบัตินะฮะของช่องเรานะฮะ ก็ต้องมีนับแผง อันนี้เป็นหนังสือการ์ตูน โหเล่มหนานะฮะ เป็นหนังสือการ์ตูนเล่มหนาเลย อ่าเป็นหน้าสีเชดเด้ มีกี่หน้าเนี่ย แปดสิบหน้านะฮะ อ๋อมีข้อมูลของหุ่นตัวอื่นด้วยนะ นี่ไง นี่ คิดว่าน่าจะออกนะ ตัวนี้น่าสน โอ้ ออกแน่นอนนะฮะ ก็เป็นการ์ตูนจีน หน้าสีทั้งเล่มเลย ผมว่าเท่านี้ก็ ก็คุ้มแล้วมั้งเนี่ย ถ้าอ่านออกด้วยนะเจ๋วคือมันเป็น comic เลยแหละเป็น comic การ์ตูนจีนเลยนะฮะ ไว้ตรงนี้แล้วก็ คู่มือโอเคคู่มือก็ไม่ได้หนามากนะครับ คู่มือก็ไม่ได้หนามาก ก็เป็นหน้าสีเปิดมาแล้วก็แสดงจำนวนแผงอันนี้ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดมาก่อนเลยนะผมก็เปิดดูพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละ อ่าส่วนประกอบต่างๆงานจีนนี่ก็จะเน้นแหลมๆนะ อือฮึ ให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ต้องมี speedbuild ให้เพื่อนๆได้ดูอยู่แล้ว โหนี่ต่อต่อมังกร โอ้โห นี่คือเป็นโมเดลประกอบนะ หนักแน่นอนหมายถึงงานหนักนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าตัวมันหนักนะงานหนักแน่สำหรับผมอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นตัว die-cast อ่าใช่จริงๆด้วย ตัว die-cast ตัว die-cast อันนี้เขา เขาเป็นชิ้นมาให้ไม่ได้ประกอบมาเลยโอ้เป็นเหล็กเนาะเนี่ยเสียง เสียงของ die-cast เลยเนี่ย เนี่ย ก้องแก้งก้องแก้งเนี่ย หนักนะครับหนักหนักเลยเป็นท่อนๆมาให้ ก็ก็โอเคเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถึงมันจะมาเป็นตัวเราก็ต้องมาแยกชิ้นแขนขาในการ ประกอบนะฮะอยู่ดีนะครับอ่ะ มีอีกไหมมีอะไรบ้างเนี่ย อืม พวกนี้น่าจะเป็นจอยต่างๆก็มีความเป็นเหล็กนะฮะ เป็น part ชิ้นสำเร็จมาให้นี่แหละ เดี๋ยวไว้ในถุงนี้ก่อน ได้ ได้งานหนักแน่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวขอนับถุงก่อนเลยเรื่องของแผง part สีเดี๋ยวเรามาดูกันต่างหากนะฮะอ่ะหนึ่งนะฮะ สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอ้ สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถุงนะฮะไม่มีแล้ว
ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ถุงนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูแผงแต่ละแผงว่าน่าสนใจยังไงกันเลยดีกว่า ก็สำหรับตัวแผงของเอ้าปิงเนี่ย ผมนับจากในคู่มือนะฮะ มันจะมีทั้งหมด หกสิบสี่ แผงนะครับ ซึ่ง นับพวกของฐานด้วยนะ ดูฐานก่อนก็ได้ ฐานเนี่ยมันจะเป็นฐานหกเหลี่ยมนะฮะ คือจะมีทั้งหมดสามชิ้นนะครับ ก็ประกบเป็นแนวนี้แหละ จากที่ได้จับวัสดุทั้งหมดที่เปิดแผงนะครับ ออกมาดูเลยเนี่ย วัสดุดีมากนะครับ คือแบบ เกินราคานะครับ ต้องพูดตรงๆว่า นับจากจำนวนแผง แล้วก็ดูจากวัสดุนะฮะ เนื้อชิ้นงานเนี่ย ความสวยงาม ความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของชิ้นงานที่หล่อแผงออกมาเนี่ย ผมบอกเลยว่า คุ้ม คุ้มเกินราคานะครับ อ่ะ ตรงนี้ดูในส่วนของ ฐานก่อน เมื่อกี้คือของตัวฐานเนาะ อันนี้เป็นที่ค้ำนะฮะ รายละเอียดทำดีนะครับ เนี่ยคุณดูจากทางหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะฮะ ดีมาก แล้วก็ดูจากชิ้นนี้ก็ได้ เป็น part ชิ้นใสที่เป็นแกนเสียบนะครับต่างๆ เอ่อ ดี ดีเลยนะฮะ แบบทำดีมากนะครับ ไม่มีเรียกว่าอะไร ฟองอากาศที่อยู่ในชิ้นส่วนด้านในเลยนะครับแผงหล่อมาดีนะครับ ชิ้นทองนะครับ มีสองแผงนะครับ ชิ้นทองนี่ที่ให้มาเนี่ย สีดีมากนะครับ สวยเลยนะฮะ นี่ แล้วก็งานจีนก็จะฮิต ชิ้นแหลมๆกันไป <laughs> อันนี้มาดู ตัวนี้ดีกว่า อ่ะ ที่เขาพ่นสีมานะฮะ ในตัว พวกนี้น่าจะเป็นตัวของมังกร โทนสีของทั้งหมดของหุ่นเนี่ยก็จะเป็นแนวฟ้าน้ำเงินขาวนะครับ พวกชิ้นสีดำเนี่ยมันจะเป็นโครงนะครับ ด้านใน พวกนี้สวยนะครับ ผมพยายามมองในการหล่อพาชิ้นส่วนของเขาดูแล้วนะฮะ ยังหาจุดติจุดตำหนิไม่ได้เลย เอาจริงๆ นี่นี่ไม่ได้อวยนะครับ คือทำดีมากนะครับ ทำดีแบบ ทำไมกลัวกลัวใจว่า งานฝั่งญี่ปุ่นจะเอาอะไรมาสู้ถ้าเจอทั้งราคาทั้งคุณภาพขนาดนี้นะฮะ อ่ะโฟกัสสิโฟกัสสิ อันนี้ชิ้นขานะครับ อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นชิ้นขาแน่นอนนะฮะ แล้วก็ ทำเอ่อ ทำสีมานะครับ นี่ด้านล่าง คือทำมาเลยนี่ แล้วก็ถ้าดูดีๆอ่ะจะมีรายละเอียด detail ที่อยู่ด้านใน ที่เขาทำมา สวยมากๆนะครับ ทีนี้มาดูไอชิ้นนี้ดีกว่า อ่ะอย่างนี้ก็ได้ปกติถ้าเป็นงานของดาบันนี่มานี่ต้องเละแล้ว อันนี้ไม่เละเลยนะ อันนี้แบบอยู่ในกล่องสภาพยังดีแบบนี่ เพราะมันเป็นชิ้นที่มันนูนออกมาขนาดนี้เนี่ย พวกนี้น่าจะเป็นตัวของมังกรนะฮะ แล้วก็รายละเอียดร่องลายของเขาเนี่ยก็มีมาให้นะครับ นี่ สีเนี่ยสวยมากๆ เอามาดูพวก part ชิ้นใสกันดีกว่า part ชิ้นใสก็จะมีประมาณอยู่เท่านี้นะครับ ตัวเนี้ย ก็จะเป็นชิ้นที่เป็นของตัวดาบนะฮะ แล้วก็ตัว น่าจะเป็นทวน อันนี้น่าจะเรียกว่าทวนนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นใบดาบ ซึ่งเขา เป็นพ่นสีมาใน part ชิ้นใสมาด้วยอ่ะ <laughs> เจ๋งนะฮะ แล้วก็ชิ้นใสเนี่ย ทำดีนะฮะ ไม่มีขุ่นนะฮะ ไม่มีขุ่นเลย สวยมาก พวกชิ้นใสเนี่ยทำดีเลย อันนี้เป็น part effect ของตัวมังกรนะฮะ เป็น part ชิ้นสีส้มนะฮะ มันไม่ค่อยโฟกัสนะ เพราะว่ามันมองทะลุผ่านไปด้านใน สวยสวยมาก คือตัวเนี้ย เขาเรียกว่าแบบพอเห็นงานตรงนี้แล้วมีมีแรงมีแรงจูงใจนะ ที่จะเอามาต่อนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อต่อของตัวมังกรนะครับ เรามาดูแผงที่เขาทำสีมานี่ เนี่ยเขาจะทำสีมาก็คือติดมากับแผงอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นตัวเนี้ย จะไม่มีสติกเกอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ไม่มีสติกเกอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนี่ ตรงนี้ก็จะมีสีที่อยู่ด้านในนะฮะที่ทำมาแล้ว ไม่ค่อยโฟกัสเพราะมันมองทะลุ อันนี้คือใช้กล้องใช้กล้องนะ ปกติใช้มือถือถ่ายนะฮะ โฟกัสโฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยสิ อ่า โอเค นี่อย่างนี้ สวยไหมเนี่ยเขาพ่นสีมานะครับ เยอะมากไม่รู้จะรีวิว <laughs> รีวิวแผงไหนดี ไม่รู้จะรีวิวแผงไหนดี อ่า พวกนี้ก็ทำสีมานะฮะ นี่ นี่ทำสีมาอย่างนี้ ต้องปรับจุดโฟกัสตลอด อ่ะ นี่ สวยสวยเลย เอาเป็นว่า ในการประกอบเนี่ยคงจะ นิ่มสบายมือนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนประกอบของอาวุธที่เป็นพวกทวนพวกดาบนะฮะ โฟกัสเซ่ <laughs> เนี่ยรีวิวลำบากปกติใช้มือถือถ่ายนะ อันนี้ก็จะเป็นแผงที่เป็นตัวโครงนะครับ เมื่อกี้หยิบมาจะเป็น part มือนะ part มือเนี่ยทั้งแผงเลยจะมีทั้งหมดถ้านับจากตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดหกคู่คือแผงทั้งหมดเนี่ย จะเป็นแผงมืออย่างเดียวนะครับล้วนๆเลยนะฮะ ก็ เอาเป็นว่า ให้ดูได้แบบไม่เต็มที่จริงๆนะฮะต้องขออภัยว่าเพราะว่า มันมีแผงที่เยอะมากนะครับหกสิบกว่าแผงนะฮะ ตัวนี้รายละเอียดในการต่อผมว่าเขาทำมาดีแน่นอนอันนี้ ขอออกตัวว่าอวยและรับประกันงานนี้ดีมากๆบวกกับราคาที่ทุกคนน่าจะได้กันแบบยังไงก็คุ้มนะฮะราคาที่ได้ ต่อให้คุณซื้อ สองพันห้าร้อย ผมว่าก็ยังคุ้มนะ เพราะว่าตัวนี้มีโครงเหล็กนะมีตัวโครงเหล็กแล้วมี part แผงที่เขาทำสีมาให้โดยที่เราไม่ต้องไปทำสีเพิ่มเติมนะฮะตัวนี้ก็จึงไม่มีสติกเกอร์นะฮะตามที่ได้บอกไปนะฮะ กล่องใหญ่หกสิบกว่าแผงนี่อ้าวเทียบกันจริงๆนี่น่าจะเป็นแบบ perfect grade ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มันเคยมีตัวงานสำเร็จมาแล้วนะครับที่เป็น เอ่อ ตัวน่าจะคนละสเกลกันอันนี้น่าจะสเกลหนึ่งต่อร้อยนะฮะไอตัวที่ทำมาก่อนนั้นน่าจะตัวใหญ่กว่านิดนึงนะครับแล้วก็งานเนี้ยมีงานที่เป็น metallic ออกมาอีกนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ตัว metallic นะครับและผมหวังหวังงานอื่นๆของ ของค่าย Motor Nuclear ที่เป็นงานประกอบมากๆเลยนะพอเห็นจากตัวนี้เอาจริงบอกสารภาพก็ได้ว่าไม่ได้ว้าวนะไม่ได้ว้าวตัวนี้นะผมไปว้าวอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวขาวที่เป็นนกนะฮะแต่แต่ได้ตัวนี้มาเนี่ยเอ้ยแบบพอจับพลาสติกแล้ว มันสะอาดมันเนียนมันนิ่มเออมันนิ่มนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะ ตัดไม่ยากไม่แข็งนะฮะพลาสติกมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นนี่คือแบบเทียบของทางดาบันนะ คือแบบโห คนละขุมเลยสมแล้วที่มันเป็น original design ของเขาเองนะครับ น่ากลัวมากนะครับงานจีนน่ากลัวมากก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปเปิดกล่องอ้าวบิงนะครับ Motor Nuclear แล้ว speed build มีให้ดูแน่นอนแต่คิดว่า speed build น่าจะยาวสำหรับ คลิปของการต่ออ้าวบิงนะครับโอเคขอฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะจากทางร้าน พี ที ยี่สิบเจ็ด นะครับ Toy and Hobby นะครับที่ส่งมอบอ้าวบิงมาให้เราได้ดูกันในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม